อยู่ตรงไอ้นี่แท่นเจาะแท่นเจาะ
ตามให้กูตามให้ ขับเข้าโรงพยาบาลบ้าหลังแตกเหรอ
กูไม่ไม่ชัวร์
ขับมาขับมาเลี้ยวขวาโรงพยาบาลบ้า
ไม่หายไปจากคอนะ
ขึ้นไหม
หมุนหอย
ขึ้นเขาหรือว่า
ขับหมุนหอยหมุนหอยหมุนหอยตรงยาวแรงขาว กลุ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยกลุ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ลำพู
สเตเดียมนะ
สามท่อ
ลากไปกลุ่มใหญ่นะพี่
มันลากออกกลุ่มใหญ่เลย
โอ้นะมันสโลนะมันสโลนะมันสโลนะ
คนนึงได้ปะ
เราพังแน่
หน้าสเตเดียมเพื่อนจะได้เห็น
มันสตอมเบรกเกอร์ใส่กลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มาไฟแน่ไฟแน่ไฟแน่ได้ไฟแน่
กูจีกูจีกูจีกู
ได้ไฟแน่ได้ไฟแน่
ค่ายนี้ก่อนค่ายนี้ก่อนค่ายสองคนนี้ก่อน ค่ายสองคนนี้ก่อน
ชมเพื่อน
ตามมานะ
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบค่อยๆเล่น มาเลยมาเลยมาเลยหน้าราชบูหน้าราชบูกลุ่มใหญ่ชนแน่ ไฟไฟมันมานะมันมานะ
จะถึงแล้ว
ชนกันเล่น
ตรง อี เอ็ม พี นะขึ้นไปตรง
ไอ้บวกสอง
ตายเพื่อนตาย
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์เดี๋ยวมึงได้ตายแน่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้ตายแน่ไอ้สัตว์กูบอกให้
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ข่วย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 
ตีอะไรกูเนี่ยไอ้เนย
มึงได้ตายแน่
ทำคุยอะไรมึงทำคุยอะไรสัตว์ทำคุยอะไรเหี้ย
คุย
กว่าเราเยอะกว่าเว้ยเพื่อน
เฮ้ยเล่นเล่นตรงนี้อย่าลึกอย่าลึกอย่าลึกเฮ้ยอย่าลึกขวากลับมาขวากลับมาตรงกลางตรงกลาง
เอาศพเพื่อน
ลงไฟอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งอย่า
ไอ้เหี้ยกูโดนตีแล้วเนี่ย ผมยังงงกับตัวเองเลย
ค่อยๆดึงเพื่อนค่อยๆชุบค่อยๆเล่น
มีคนเอาหลังนะเดี๋ยว
เพื่อนดี มองเพื่อนดิมึงมองเพื่อนดิ
หนูมากเลย
อย่าเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอย่าแยกเล่นอย่าแยกเล่นเพื่อนตายตรงหน้าแล
เราไหวนะมึงเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อน
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อย
ชุบแล้วชุบแล้วพี่โอพี่โอชุบคนนี้
เล่นด้วยกันหน่อยมึงชุบเพื่อนด้วยนะเว้ย
เฮ้ยมึงอุ้มศพมา
ทำศพมาตรงสะพานทำศพมาตรงสะพานเอาศพมาตรงสะพานนะ
ไหวนะไหวนะ
สะพาน
เล่นด้วยกันเพื่อนในไฟจะคืนแล้ว
อยู่แล้ว
เอาศพมาศพมา
คืนแล้วเองชุบเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นกันตรงนี้เล่นกันตรงนี้ก่อน
ไหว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 สวยไหว
ตรงกลาง
ไหวไหว
เพื่อนดิ
ไหวไหวไหวกับศพไป
พี่นมข้างหลังพี่นม
เอาศพไปเอาศพไป
เราชุบกันได้ชุบกันได้ชุบกันได้ชุบ
เพื่อนหน่อยจ้ะ
กากไอ้เหี้ยตัวอีโก้มีแต่ตัวอีโก้
หน้าแรงหู
ตอนนี้ชุบคนนึง
ตายเยอะเพื่อนตายเยอะชุบหน่อย
เฮ้ยไล่ไล่ไล่เป็นตัวชุบไล่เป็นตัวชุบไล่
มึงต้องชุบเพื่อนกันนะเว้ย
ตายเยอะนะ
ชุบเพื่อนหน่อยชนม
ไหวไหวไปชุบไหวไหวไปชุบ
เพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยน้องชาย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนเล่นด้วยกันชุบเพื่อนเล่นด้วยกัน
ค่อยๆค่อย
ออกไหนไปเนี่ยเฮีย
มาดึงศพมาดึงศพมา
นะค่อยเล่นไหวไหว
พี่ดำขึ้นมาเล่น
ไหวไหวไหว
โอ้มองไม่เห็นไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่กักศพหน่อยนะกักศพหน่อยกักศพหน่อย
ไม่มีเพื่อนเราตายตรงนี้ด้วยไอ้ดิมที่เราชิงมา
ตาย
ไอ้ดิไอ้ดิเอาเพื่อนนี้ในพุ่มอ่ะในพุ่มอ่ะ
โหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ชินต้องไหวนะตรงนี้พี่ชินต้องไหวนะมันปีนขึ้นไม่ได้แล้ววัดเลย ตรงนี้ปีนไม่ได้พี่ชินวัดเลย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันพวกมึงยังไหวด้วยพวกมึงยังไหวด้วยฟังเสียง
เป็นป้าย
พวกมึงยังไหวด้วยพวกมึงยังไหวด้วยถือไม่ได้ถือไม่ได้ดิถือไม่ได้
เล่นก่อนพี่ลม
ใจเย็นใจเย็นไม่ได้ไม่ได้เพื่อน
ฟังนะฟังหลง
กูชุบให้กูชุบให้กูชุบให้เล่นเลยเล่นเลยกูชุบให้
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
เพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนหน่อยดิ
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยกาก
ไปพี่นม
ได้ทำศพ
มาไปมาไปทำศพ
วิ่งให้หน่อย
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฮะเหี้ยแก๊งกากฮะไอ้สัตว์
คุยอะไร
คุยอะไรของมึงวะบ่นเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไร
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
คุยอะไรสัตว์
ล็อกดาวหมดล็อกดาวหมดล็อกดาวหมด
แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยเซนเสี่ยว
ปลอมเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้องชาย
เหี้ยเซนเสี่ยวไอ้สัตว์
เล่นด้วยกันชุบเพื่อนเล่นด้วยกันชุบเพื่อน
ปลอมแล้วมึงปลอมเฮียอะไร
เก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
ไอ้บ้านเขากันในแ
เอามันคุยอ่ะสัตว์เบ้าเหี้ยมันคุยอะไร
ขึ้นมาดีกว่า
บอกว่าวะ
ไอ้ชินชินชินออกมาชินชินออกมา
เซนเสี่ยววิ่งหนีหน่อยเซนเสี่ยววิ่งหนีหน่อย
ข้างล่างมีสี่คนนะข้างล่างมีสี่คนนะชินออกมาชิน
เฮ้ยเซนเสี่ยววิ่งหนีเลยสู้ไม่ได้สู้ไม่ไหวแล้วเซนเสี่ยวเซนเสี่ยว
มันมันมัน
เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์กูถามเป็นเหี้ยอะไร
มึงมึงพูดดิเหี้ยไม่พูดแล้วหรอ
พูดดิเหี้ยพูดดิ
คุยอะไรจับไอ้เหี้ยมั่นใจอะไร
ฮะเซนเสี่ยวเซนเสี่ยวพูดหน่อยเซนเสี่ยว
ไม้โคตรหน่วงเลยว่ะ
มั่นใจคุยอะไรไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงได้เปลี่ยนอีกเซตแน่เหี้ยแก๊งกากไอ้เหี้ยมึงได้เปลี่ยนแน่ไอ้โง่
เฮ้ยใส่ไม่เอาทรงเลยรุ่น หวังว่ายังจะเห็นพี่นะน้องชาย กูเกิล เอ๊ะเกิน มองซ้ายนิดนึง เอ๊บเด้ง ไม่เห็น โอ้โห เฮ้ยใครฝึกรถไอ้เกิลเหรอ เป็นน้องชายสองเที่ยวแล้วนะ ไอ้คนวิ่ง สวยเว้ยผมพูดฟรีแล้วหรอกเนี่ย อันนี้คือหนีเอาตัวรอดหรือทำอะไรกันเนี่ย
ด่ามันนะเดี๋ยวมันเสียเหลี่ยมเราได้เนินแล้วได้
อย่าไปสติหลุดฟังเขา
ที่มันด่าคือมันมัน
ตั้งสติตั้งสติ
มึงจะเสีย
ตั้งสติเราอย่าไปด่าตามเขา
มามาเจนเย็นนะเพื่อนไหวเว้ยเพื่อ
คิดนอก
เราต้องเอาจากหลังเราเว้ยแล้วให้มันดันขึ้นเนินเราจะได้เปรียบ
สิบห้า ดาวน่าจะหายสิบห้าน่าจะหาย
ห้ามด่านะ
อะไรนะ ไม่กูซ้อนแค่ตอนเปิดอะ
ไปเซตไปเซตหลัง
เดี๋ยวมึงเล่นเลย
หลังบ้านเขาได้ป่ะ
ที่ลิศเข้าก่อนนะพี่
แต่ถ้ามันซ้อนไม่ได้กูก็ไม่ซ้อนนะ
ไม่เป็นไร
เขาจะเอาศพเพื่อน
ไปไหนวะแล้วเรายี่สิบเอ็ดแล้วเราไปไหน
ถ้าเล่นแบบนี้อย่าคิดว่ากูมีอย่ามีกูอยู่ข้างหลังนะถ้าเล่นแบบรถเยอะแบบ
มามา
มามามาขึ้นเนินมาถอยมาถอยมาขึ้นเนินมา
เล่นกันเล่นกัน
ถอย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 ขึ้นเนินมาก่อน
เฮ้ยมันถอยมันถอยมันลุมันลุจัดเลย
ดีๆดูพี่โอดีๆเออแล้วขวา
ขวาขวา
ไปที่ไหนอ่ะ
ตายเลย
ขวา
เฮ้ย
ถอยถอยถอยเพื่อนเพื่อน
เออปล่อยปล่อยปล่อยเล่นเล่นเล่นตัวเยอะก่อนเล่น
ศพมาศพศพมาศพมา
เอาศพมาดิมึงเอาศพมามึงเอาศพ
เออไอเชี่ยเดินเอตีไม่ตายกูตายแทน โคตรอ้วน
ไม่เป็นไรถือ
อืม
เฮ้ยกลับกลับมาลงกันหน่อยดิเฮ้ยกลับมาลงกันหน่อยเราแยกเราแยกกันเราแยกกันเฮ้ยเราแยกกันเราแยกกันเราแยกกันกลับมาตรงสะพานหน่อย
เปลี่ยนมีดให้เปลี่ยนมีดให้
กลับมาลงกันหน่อยเรากลับมาลงกันหน่อยเราแยกกันเราแยกกันเราแยกกันมาลงสะพานหน่อยมาลงสะพาน
พวกเราน้อยกว่าเขาหรือว่าเท่ากันวะไอ้เหี้ยทำไมเราดูน้อยๆจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยยิ่งเอาไปไกลจังอ่ะ
กูบอกแล้วว่ามึงควายเพราะมึงอยู่ในคอกพวกกูก็ปิดคอกไงก็ปิดคอกไงควายมันถึงได้ตายอ่ะไอ้โง่
เอ้ยมีคนทะลุนะแต่ต้องบ้าๆนะเฮ้ย โอ้ จีบต้องทะลุนะงั้นสิ้นนะ
ดึงศพมาคนนึงใครไม่ทำอะไรดึงศพมาขึ้นรถเอาขึ้นรถ เอ้ยมึงอย่าห่วงเล่นได้ป่ะคนนึงคนนึง
บ้าด้านหลังอ่ะ
ไอ้พี่ต้องซ่อม คุ้มหน่อยดิคุ้มหน่อยดิ
โอ้ยเหี้ยพลาดว่ะเหี้ย
ค่อยๆเล่นเอาศพมา
เคอร์โนชิปเพื่อนจบ
ก็เนี่ยเดี๋ยวพาไปพาวขึ้นมา
กูว่าเคอร์โน
พาพาเลยพี่พาเลย
ทำไมไฟเราไม่ชอบโดดหน่อย เชื่อตอนแรกแม่งปืนโดนเขาเรียกด้วยเลย
เออเยี่ยมบีเยี่ยมบี
ไฟแรกไฟแรกแจกยิ้มกันแล้วอ่ะพี่ชาย
อะไรนะ
ไฟแรกแล้วแจกยิ้มอีกแล้ว
อ้าว เหี้ยแพ้ไฟแรกสามลี่เหรอวะ
ไฟแรกแจกยิ้มเสมอ
โอ้โหอยู่กับไอ้เหี้ยเมลเลยไอ้สัตว์ กูคงไม่ต้องกดเคสอะไอ้เหี้ยนี่น่าจะกดรัว
คนนั่งมันยิงไม่ได้วะพี่
ไม่วอลมันยี่สิบสองนะเว้ยตอนเนี้ย ไอ้มอสส่งไปดิมอสไอ้มอสส่งไปดิมอสมอส
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเพิ่งเผาเพิ่งเผา พี่พี่เนยเอาให้คนอื่นได้ปะ
มันต้องมึงแหละมึงจะใครอ่ะ
ไม่ใช่กลางเมืองมึงใครเนี่ย
ไม่มีพี่เนยพี่เนยพี่
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นอย่าวุ่นวาย
คนไม่มีศพไปหายไป ไม่ตรงนั้นก็จีหน่อยตรงตรงนั้นก็จีคนนึง โอ้ยโดนว่ะไอ้เหี้ยมึงให้กูรู้อีกทีดิไอ้สัตว์ สัตว์เอ้ยไปกูแกไป เหี้ย ไปหน้านะไม่เป็นไรเวลายังเหลืออีกตั้งชั่วโมงครึ่ง ไปหน้าแก้ได้เป็นไซโหด เย็นเลย อย่าบูดบูดเว้ย
เฮ้ย
ตรงนี้มึงใคร
คิวคิวคิว เคด่วนเลยคิว เอ้ยขอคนนึงหาข้าวยูเคด่วนเลยหาข้าวยูเคด่วนเลย
เอ็งสิ้นวะ
ทิศทิศหาข่าวยูเคหน่อยทิศทิศได้ยินป่ะทิศ
ออกวอลก่อนก็ได้นะ
โอเค
ระหว่างเนี้ยมึงมึงมึงนับศพหน่อยนับศพไม่
โอเค
ตรงนะเป็นรถเป็นรถก็ได้เป็นรถก็ได้
โอเค
ไม่จอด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 รถจอดรถเรียงจอดรถเรียง
จอดรถจอดจอดรถเรียงกันห้ามาเรียงข้างกูหน่อยไก่โจ๊กอะฝั่งเนี้ย
ประมาณสิบสามสิบสาม
เท่าไหร่วะกายกายเท่าไหร่วะนับดิ
เฮ้ยสิบสองสิบสองสิบสอง สิบสองวะสิบสอง เฮ้ย สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ใจเย็นได้ป่ะใจเย็นได้ป่ะ
สิบเอ็ด
ตอนนี้กูกูต้องการกูต้องกู อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ไอไอกายขอเพิ่งไอ้นั่นไปเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ เพิ่งเข้าไปขอเพิ่งเข้าไป เราไฟจบแล้วเขาเข้าพอดีเลยเมื่อกี้
โดนว่ะไอ้เหี้ย
อันนี้พี่ชายเหลือปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
และก็ช่วงนี้สนับสนุนโดย Sensei เอ็กซ์ เอ็ม First Collection สามารถไปจัดกันได้นะครับ ที่ลิงก์ตรงนี้เลย